เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้าน สวยๆ ราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมนะครับ หลังนี้เหมาะกับการรีโนเวทอยู่อาศัยครับ น้ำไฟพร้อมไม่ไกลแหล่งความเจริญครับ ห่างตัวอำเภอแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง กับราคาเพียง 450,000 บาทนะครับ เอกสารสิทธิ์มีพร้อมนะครับ เป็นโฉนดครับโฉนดนส3กนะครับ บางคนก็ไม่ได้เรียกว่าโฉนดครับ ก็เป็นเอกสารสิทธิ์อะไรครับนส3กก็ไปทำเรื่องขอเป็นนส4กันได้นะครับ ก็ถ้าเข้าตามเงื่อนไขของเขานะครับ แปลงนี้มีเนื้อที่ 280 ตารางวานะครับ อยู่ในเขตชุมชนน้ำไฟสะดวกครับ ห่างตัวอำเภอแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เจ้าของขายเองด้วยนะครับ ได้ราคาถูกๆกันไปเลย 450,000 บาทครับ ไม่มีค่านายหน้านะครับ สนใจก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลย ไม่ต้องผ่านคนกลางครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ พร้อมโอนนะครับ แปลงนี้โฉนดพร้อมโอน ภายในตัวบ้านก็ตามนี้ครับ เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยนะครับ ทาสีปูกระเบื้องติดฝ้าหน่อยก็สวยเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ ไม่มีรอยทรุดโทรมโครงสร้างยังดีครับ ยังใช้การได้อยู่ อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านครับ ไม่เปี่ยวไม่ร้างนะครับ แต่ก็ไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับ 280 ตารางวาเลย จะปลูกบ้านเพิ่มต่อเติมจอดลงรถปลูกผักปลูกต้นไม้ได้เยอะนะครับ ติดทางสาธารณะสนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ